สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม ginga และช่อง Vacoky จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเอเลี่ยนหรือตัวละครจาก Ben เท็นแบบเจาะลึกให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ โดยคลิปนี้จะเป็นการ collab กันระหว่าง ginga review กับ Vacoky โดยผม ginga จะทำหน้าที่อัดคลิปให้ แล้วก็ Vacoky จะทำหน้าที่เขียนสคริปต์ให้นะครับ โดยเอเลี่ยนที่พวกผมจะมาทำเนื้อหาในวันนี้ก็คือกูปเอเลี่ยนเมือกรสกีวี โดยคลิปนี้จะมีเนื้อหา spoil แน่นอน ใครที่ไม่อยากโดน spoil เนื้อหาก็ไปดูตัวเต็มในช่อง มิสเตอร์ Boom หรือ เอช บี โอ Max ก่อนได้เลยนะครับ เอาล่ะ เข้าเนื้อหาคลิปกันได้เลย It's Hero Time กูปเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์โพลีมอร์ฟจากดาววิสโกเชีย มีรูปร่างเป็น humanoid cell หรือก็คือมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ความสามารถกูปมีความยืดหยุ่นและสามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองให้เป็นแบบต่างๆได้ทำให้สามารถมุดเข้าช่องแคบต่างๆได้อย่างอิสระ แต่ความสามารถนี้ก็ดูเหมือนจะมีบั๊กที่น่าสงสัยว่าจานตักแรงโน้มถ่วงมันผ่านช่องแคบๆมาได้ยังไง แต่ช่างมันเถอะครับผมอย่าไปสนใจนั้นมากเลย แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนขนาดร่างกายรวมถึงเปลี่ยนความหนาแน่นของร่างกายได้ด้วย และยังสามารถ regenerate ร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ไม่ว่าจะถูกโจมตีมากแค่ไหนก็ตาม และที่เด็ดดวงสุดก็คือสามารถเปลี่ยนสถานะร่างกายของตัวเองให้เป็นกรดเพื่อโจมตีได้อีกด้วย นี่ก็จะเป็นแค่ความสามารถคร่าวๆของกรุ๊ปเท่านั้นนะครับ โดยกรุ๊ปนั้นจะมีเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงเพื่อให้ตัวเองคงสภาพไว้ได้ไม่ว่าจะอยู่ในดาวไหนก็ตาม ซึ่งนี่ก็เป็นจุดอ่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถโดนปิดได้ ถ้าหากโดนปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบวิวแก๊กตอนที่โดนเบนเหลี่ยมใส่นั่นแหละครับผม กลายเป็นสมูทตี้รสกีวีหกพื้นไปเลย หมดสภาพวิวแก๊กอนาถเลย โอ้พอพอพอผมขยี้วิวแก๊กอีกแล้วขอโทษด้วยจ้ะ โดยกรุ๊ปในมิติที่ สิบสาม Ben ทเวนตี้ทรีจะตั้งชื่อให้ว่ามักอมักที่แปลว่าคนอาละวาด ไม่เท่เลยว่ะ โอ้ มากันที่ผู้ให้เสียงพากย์กรุ๊ปในภาษาอังกฤษผู้ให้เสียงก็คือคุณดีแบรดลีย์เบเกอร์ ส่วนของวิลแก๊กนั้นจะพากย์โดยคุณเจมส์รีมา ส่วนของพากย์ไทยจะให้เสียงโดยนายุ่งนิลมนกิจพินโยชัย เฉพาะตอน The Gauntlet เท่านั้นครับ และตอนต่อมาจะให้เสียงโดยอาอ้อยสุมาลีสุธีรธรรม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนนักพากย์ทำไมนะครับ ใครที่รู้เนี่ยก็บอกผมได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย มากันที่การปรากฏตัวในตอนต่างๆ Alien Force ซีซั่นที่หนึ่ง กูปจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Gauntlet ซึ่งตอนนั้นเบนเอามาสู้กับหุ่นเทคคาดอนครั้งแรก พอแปลงเนี่ยเกวนกับเควินถึงกับหยะแยงเลยนะครับ แต่เบนก็บอกว่าไม่ต้องหยีเลยเจ๋งจะตาย ต่อมาในตอน Dark Star Rising Magister Gilhill กล่าวหาว่าเบนอ้างเป็นช่างประปาและจะจับกลุ่มทีมเบน แต่เบนก็ได้แปลงร่างเป็นกูปทำให้เกิดการต่อสู้นิดหน่อย ในตอน Good Guppy Bad Guppy อัลบิโดได้แปลงร่างเป็นกูปมาสู้กับเบน แต่สักพักก็เปลี่ยนเป็นสวอมไฟเออร์แทน ในตอน Undercover เบนแปลงร่างเป็นกูปเพื่อแอบเข้าไปดูว่า ดี เอ็น เอ เลี่ยนทำอะไรกับคูเปอร์ แล้วก็เข้าไปช่วยได้สำเร็จ ในตอน Bird of Feather เบนได้แปลงร่างเป็นกูเพื่อช่วยซีเมียนหนีจากตำรวจ ในซีซั่นสอง Don't Fear the Roper เบนได้แปลงร่างเป็นกูปตอนสู้กับออตตากอนและรอมบอยวีเดล ในตอน Simple เบนได้แปลงร่างเป็นกูเพื่อเอาตัวรอดจากการพลัดตกลงหน้าผา เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้สองผู้นำสีแดงกับสีน้ำเงินใช้ไฟฉายส่องตาเบนให้แสบตา แล้วก็ดันให้เบนตกจากหน้าผาไป ในตอน Full Go เบนได้แปลงร่างเป็นกูเพื่อชี้เส้นทางรถให้เควิน อ๋อ ถามหน่อยเถอะ ตอนนี้จะแปลงร่างทำไมเนี่ย แค่นี้ยังต้องแปลงอีกเหรอวะ ในตอน Single Handed เบนได้แปลงร่างจาก Diamond Head เป็นกูปในตอนที่ตัวเองกำลังหล่นจากที่สูง ตอน In Charm Is Way เบนนั้นจะเลือกแปลงร่างเป็น Way Big แต่ก็ได้กูปมาแทน ซึ่งอันนี้ Omnitrix ไม่ได้ error นะครับ แต่ว่าเบนมันไม่ดูหน้าปัดเอง เออ เอาอะไรกับเบนมากแล้วผมอย่างนี้กี่ตั้งกี่รอบแล้ว ในตอน Above and Beyond เบนได้ jump scare ใส่เพียสพร้อมกับหลอกเพียสว่าตัวเองกำลังเสียสติโดนควบคุม แล้วก็มีการต่อสู้กันอีกนิดหน่อย ในตอน Primus เบนได้สอนวิลแก๊กใช้ Omnitrix แล้วก็แปลงร่างให้กูป ไม่สิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัดตัดเมื่อกี้ ในตอน Primus เบนได้สอนวิลแก๊กให้ใช้ Omnitrix แปลงร่างเป็นกูปและเบนก็เหลี่ยมใส่โดยการปิดจานตักแรงโน้มถ่วงของของกูปเพื่อทำให้วิลแก๊กในร่างกูปหมดสภาพเป็นสมูทตี้หกพื้น ในตอน Vengeance of Vilgax Part ทู กูปเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่หลุดจาก Omnitrix และพวกเบนก็ได้ตามหากูปในท่อระบายน้ำ และกูปนั้นก็ได้สับสวอมไฟเออร์จนเละเหมือนสลัดเป็นชิ้นๆ แต่สุดท้ายก็โดนสวอมไฟเออร์ของเบนจับเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงและสแกนเข้า Omnitrix เหมือนอย่างตัวอื่นในตอน มากันที่เกมเลยดีกว่านะครับ กูปนั้นเป็นเอเลี่ยนที่เราเล่นได้ในเกม Ben เท็น Alien Force เวอร์ชัน Nintendo ดี เอส โดยภาคนี้นั้นกูปจะปลดล็อกในด่าน Warehouse ทู นะครับ ใน Ben เท็น Alien Force Vilgax Attack จะเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่เราเล่นได้ตั้งแต่เริ่มเกม ก็คือเป็นเอเลี่ยนเริ่มต้นนั่นแหละครับ ใน Ben เท็น Alien Force The Rise of Hex กูปจะเป็นเอเลี่ยนที่ปลดล็อกได้เมื่อเราไปถึงด่านที่ สิบ การปรากฏตัวใน Ben เท็น Ultimate Alien ซีซั่นหนึ่งตอน Flame กูปจะเอาใหม่เอาใหม่ซีซั่นหนึ่งตอน Flame กูปจะโผล่ในทีวีเป็น cameo ในตอน Andia Fall ปรากฏตัวเป็น cameo เหมือนกัน แต่จะอยู่ในหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของจิมมี่ ตอน Hero Time เบนได้แปลงเป็นกูปไปช่วยจูลี่ ซีซั่นสองตอน Deep เบนได้แปลงเป็นกูปแล้วก็เอาเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงไปใส่ในแกนของดาวพิซิสเพื่อให้ดาวยังคงสภาพเดิมเอาไว้ได้ ช่วงซีซั่นสามผมจะไม่ขอเล่าแล้วกันนะครับ เพราะว่ากูปเนี่ยโผล่มาเยอะมากๆ อยากรู้ก็ไปดูใน เอช บี โอ Max เอาแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็รอ มิสเตอร์บูมอัปโหลดให้เสร็จ สุดท้ายกูปเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ได้โผล่ในฉากย้อนอดีตของ Ben เท็น Generator Rex Hero Unite เอาใหม่เอาใหม่ สุดท้ายกูป เอาใหม่เอาใหม่ สุดท้ายกูฟเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่โผล่ในฉากเล่าย้อนอดีตของเบนใน Ben เทน Generator Rex Hero United การปรากฏตัวในภาค Omniverse ในตอน Bulik and Diba Go to Smoothie เบนได้แปลงร่างเป็นกูฟเพื่อเอาตัวรอดจากทอมดีพิวเลอร์ที่กำลังจะเล่นงานเวบิ๊ก ในตอน Ben Again เบนวัยสิบเอ็ดขวบได้แปลงเป็นกูฟเพื่อหาเบาะแสของมือโคโนนาวิเกเตอร์หรือก็คือโคโนนาวิเกเตอร์เวอร์ชัน Omniverse นั่นแหละครับ ตอน Ultimate Heist เอาใหม่ๆ ตอน Ultimate Heist อัลบิโดได้แปลงร่างเป็นกูฟเพื่อแย่ง Polymorphic Crystal ในตอน A Fistful of Brains เบนจะแปลงร่างเป็นกูฟแต่ก็มาแค่เฟรมเดียวนะผม มันแวบเดียวจริงๆแล้วผมมาแค่เฟรมเดียว ในตอน It's a Mad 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 Ben World Part วัน เบนได้แปลงร่างเป็นกูฟเพื่อสู้กับ Exo Skull และซับดอร่าแล้วตอนนี้ก็เปิดเผยว่าเบน ยี่สิบสาม เจ้าพ่อตั้งชื่อเอเลี่ยนเด็กอนุบาลได้ตั้งชื่อเอเลี่ยนตัวนี้ว่ามักซ์อมัก แต่สุดท้ายก็โดนซับโดรายิงเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงจนเหลวเละทิ้งเป็นคราบเอาไว้ ตอน A New Dawn กูฟเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ปรากฏในฉากหยุดบิ๊กแบง ช่วง Omniverse จะไม่ได้บอกเป็นซีซั่นนะครับ เพราะว่านานๆทีกูฟจะโผล่แล้วปัจจุบัน เอช บี โอ Max และ มิสเตอร์ Boom จะไม่มีการแบ่งซีซั่นของ Omniverse อีกแล้ว การปรากฏตัวในภาค Reboot กูฟนั้นได้ปรากฏตัวใน Ben เทน Reboot The Movie Ben เทน ปะทะ The Universe โดย Ben Reboot ได้ใช้กูฟในการช่วยคนในมิติเงาจากการฝึกของแอสมัส ซึ่งผมกับน้องวักกี้ไม่ค่อยได้ดูภาค Reboot นะครับ อาจจะมีตรงไหนผิดพลาดก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แล้วก็ขออภัยสำหรับแฟนคลับ Reboot ด้วยที่ผม ไม่คิดจะดู Reboot นะผมแมว โดยกรุ๊ปนั้นจะยังโผล่ใน comic book อีกหลาย ๆ เล่ม ซึ่งผมจะขอเล่าคร่าวๆพอนะครับว่าโผล่ในเล่มไหนมั่ง แล้วก็จะไม่ลงรายละเอียดเยอะด้วย เพราะว่า อืผมไม่เคยซื้อมาอ่านครับ กู๊ปจะปรากฏตัวใน comic ต่างๆ เช่น Doom Dimension Volume ทู Ben's Nightmare Jailbreak Bad Boy ส่วนเกมออนไลน์ก็ไม่ขอเจาะลึกนะครับว่าปรากฏตัวในเกมออนไลน์ภาคไหนมั่ง เพราะว่ามันเยอะจริง ๆ แล้วก็ ผมไม่เคยเล่นเลยสักเกม มากันที่ลายของเล่นครับ กู๊ปเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ได้ทำเป็น figure ของเล่นในลายต่างๆ มากมาย ช่วงภาค Alien Force ลาย Ben เทน Alien Force Collection กู๊ปจะเป็น figure ใสๆที่มาพร้อมกับเครื่องลาดต้านแรงโน้มถ่วง โดยเซตนี้จะมีกระป๋องเมือกแถมมาให้ด้วย เพื่อให้เรานำเมือกดังกล่าวมาใส่ผ่านชิ้นส่วนจานตักแรงโน้มถ่วง เพื่อจะทำให้กู๊ปเนี่ยเปลี่ยนจาก figure ใสๆเป็น figure เขียวๆเหมือนเมือกแบบในการ์ตูน ส่วน Combo Pack ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ คือ ผมไม่เคยซื้อครับผม อยากได้มารีวิวในช่องตัวเองเหมือนกัน ใครที่เคยซื้อก็เม้นบอกได้นะผมว่ามันดีหรือมันแย่ยังไง และกู๊ปยังได้ถูกย้อมสีสลับสีกับไวมัส จนกลายเป็นกู๊ปสีส้มในลายของเล่น Haywire Figure ก็ มันเป็นสไตล์ของบันไดครับผมที่แบบว่านะจะต้องมี figure ย้อมสีมาขายมั่ง โอ้คิดได้ไงเนาะบันได มากันที่ fact น่ารู้ กู๊ปนั้นมีรสชาติด้วยนะครับผม โดยคุณเดลิกเขาจะตอบไว้ในทวิตเตอร์ คือบอกไว้ครบทุกเบนเลยครับผม โดยผมจะขอไล่เลยนะผมว่าแต่ละคนมีรสชาติอะไรมั่ง อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะไปทำ reaction ในช่องตัวเองเหมือนกันนะผม อันนี้ผมขอบอกก่อนแล้วกันว่าเบนแต่ละเวอร์ชันเนี่ย กูปของพวกเขามีรสชาติอะไรมั่ง กูปของเบนพรามจะเป็นรสกีวี กูปของอัลบิโดจะเป็นรสเชอร์รี่ มักซ์อามักของเบนทเวนตี้ทีจะเป็นรสราสเบอร์รี่ ของแบดเบนจะเป็นรสชะเอมเทศ ของแมดเบนจะเป็นรสส้ม ของเนกาเบนจะเป็นพริกไทย ของเบนซาโร่จะเป็นรสองุ่น ของอาร์ติทริกจะเป็นรสลูกท้อ ของเกวนเทนจะเป็นรสแตงโม ใครอยากเห็น reaction ผม รอช่อง ginga review เขาทำนะผม ผมทำแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไปติดตามมาในช่อง ginga review เลยไอ้ reaction เนี่ย อันนี้ผมต้องอัดของน้องเขาก่อน เดี๋ยวค่อย reaction วันหลัง สำหรับวันนี้เวลาของผมแล้วน้อง Vacoky ก็หมดลงไปแล้วนะผม คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามไปได้เลยนะครับ Go.